มาโอ้โอกาสแบบ อย่างเย็นอ่ะ
สวัสดีครับพอกินได้บ่อร่อยมากเลย เยอะมาก
เดี๋ยวพามาดูห้องอันนี้เพิ่งจะทำนะครับซึ่งคาดว่าอีก10 วันน่าจะเสร็จใช่ไหมครับ10 วันน่าเข้าอยู่แต่ก็เดินลำบากหน่อยนะถ้าใครข้อเข่าไม่ดี นี่
ไปเดินเนาะ
พี่แกพามาดูนะครับ
ห้องนี้จะสูงสูงเลยล่ะ
โอ้โห เนี่ยถ้าเกิดว่าหมอกมันไม่ฟุ้งนะครับมันก็จะ เห็นหมดเลยแหละ
ใช่ รอบชิดเลย
เดี๋ยวรอให้หมอกมันไม่ฟุ้งก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่ ตอนนี้จะเห็นหน้าผาเลย
มันเริ่มเปิดละ
ดูครับเก็บกระหลัก อันนี้มันชื่อที่พักอะไรนะครับ
วิวเด่นภูตะวันฮะ
วิวเด่นภูตานเบอร์โทร
084
ครับ
093
<laughs>
038 2174
โอเคครับ นี่แหละถ้าใครอยากมาพักแบบว่าไม่โดนโกงเงินนะครับเพราะตอนนี้โกงกันเยอะมากก็โทรมาดีกว่าผมว่า นี่ครับดูให้เห็น
เขากำลังตากลับข้างล่าง
ครับ แต่ถ้าห้องข้างบนมันก็จะได้วิวรอบเลย
ใช่ใช่
ถ้าตัวนี้ก็จะได้แบบ
กลางคืน
นี่ครับ
นี่สวยนะห้องนี้จะสวยทุกห้อง
แต่ต้องรอให้มันลงต่ำมานะ ลงต่ำแล้วถ้าจะสวยมากเลย
ใช่
มันเป็น
เวลานี้มันจะขึ้นตลอดเวลาแหละ
แต่คือปกติตรงนี้มันก็จะเป็นอันนี้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่เป็น วิวของรีสอร์ทเหมือนกันแต่ว่าหมอกมันจะตามคลองไง ตามคลองมาปั่นหน้าห้องนี่ขึ้น
แต่ช่วงที่มันนิ่งมันก็จะเป็นทะเลหมอกเหมือนกันใช่ไหมตรงนี้เป็นเหมือนกันใช่ไหม แต่ตอนนี้มันฟุ้งอยู่นะ
ฟุ้ง
ต้องรอให้แดดไหมถึงจะหายฟุ้ง
ผมนอนตีข้างล่างก็ออก
นี่ครับเรา อยู่ท่ามกลางสายหมอก
อ่า
เนี่ยผมนอนห้องนี้นี่
อ่า
ครับ
อันนี้เป็นสองชั้นเหรอพี่มะ
มันจะมีแบบฝ้าข้างบนไงครับ โอ้นั่งจิบกัน นี่ครับ
ข้างบนนี้ไว้นั่งชมวิวได้
โอ้นี่เห็นแบบ แต่ตอนนี้หมอกมันฟุ้งอยู่
ใช่
ถ้าหมอกมันนอนแล้วมันจะสวย โอ้เห็น360เลยเนี่ย
ใช่ใช่
เออใช่
เนี่ย อ๋อแต่ในโซนนี้ก็จะเป็นของญาติกันทั้งหมดเนาะ
ใช่ใช่ แต่หลังนี้จะสูงกว่าทุกหลัง
ครับ
หลังนี้จะสูงกว่าทุกหลัง
โอ้ยเดี๋ยวคราวหน้ามาจองหลังนี้เลยแต่ยังไม่เสร็จนะอีกกี่เดือนเสร็จ
10 วัน
10 วัน
รอแค่กระจกนะ รอแค่กระจก
อ๋อใส่กระจกข้างล่าง
เราทำแค่รอแค่กระจกแล้วกระจกขึ้นปุ๊บก็จะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นโอโซนลอยฟ้านะครับ ที่ เรานอนอยู่เมื่อคืน
แล้วนู้นน่ะหลังนู้นน่ะ
หลังไหน
ฝั่งตรงข้ามน่ะ โอ้ยเนี่ยนะเออ ใกล้กันนี่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราจะไปใส่เบอร์โทรให้ดูนะครับ ใครจะมาโทรมาเลยโอ้ฟุ้งแล้ว
แต่หมอกไปหมอกมันลอยไปหาแล้วทางนู้นอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
พี่นะเดี๋ยวพี่นะ
ครับผมขอบคุณมากครับ นี่ครับส่วนมากที่มาที่นี่นะครับ เจ้าของรีสอร์ทแต่ละที่เนี่ยเขาโอเคนะคือเขาจะให้แบบเราแบบ ถ้าไม่ได้เป็นการกวนลูกค้าจนเกินไปเนี่ยเขาก็จะให้แบบ ให้เราขึ้นมาถ่ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพราะว่า มันก็มีประโยชน์กับคนที่จะมาพักอะ มาพักก็จะได้ไม่ต้องโดนโกงก็แล้วก็เลือกได้อะไรเงี้ย อันนี้ห้องใหม่ๆเลยครับอีก10 วันเปิดนะครับตรงนี้ ใครอยากมา ห้องที่เราพักครับ อือหือ หมอกขาวๆมาแล้ว